สวัสดีค่ะ ปัจจุบันคอมหลาย ๆ เครื่องจะไม่มีช่องใส่แผ่น ซี ดี แล้ว ฉะนั้นการติดตั้งตัว driver หรือว่าตัวโปรแกรมต่าง ๆ เนี่ย ก็จะไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ของแบรนด์ที่ลูกค้าใช้นะคะ คลิปนี้จึงจะมาแนะนำการติดตั้งโปรแกรม Bartender UltraLite นะคะสำหรับเครื่องพิมพ์ HPRT ทั้งรุ่น HT หนึ่งร้อย แล้วก็ HT สามร้อย ค่ะ เข้าหน้า Google เสร็จแล้วเนี่ยพิมพ์ข้อความ HPRT HT หนึ่งร้อย ดาวน์โหลดนะคะ ก็จะเจอลิงก์เป็นลิงก์ที่ สอง ของเว็บไซต์ HPRT ค่ะ เข้ามาแล้วก็จะเจอ สาม คอลัมน์นะคะ ก็คือ All Product All Type แล้วก็ All System ค่ะ All Product ก็จะเป็นรวมทุกรุ่นของ HPRT นะคะ เราก็เลือกรุ่นที่เราต้องการนะคะ ที่ในตัวอย่างเราจะเลือกเป็น HT หนึ่งร้อย นะคะ All Type เนี่ยเราจะเลือกเป็นตัว Label Editor แล้วก็ All System เราจะเลือกเป็น Windows ค่ะ ถ้าเลือกเสร็จแล้วเราก็ทำการคลิกดาวน์โหลดนะคะ ทีนี้ก็ปล่อยให้ตัวคอมพิวเตอร์ดาวน์โหลดก็จะใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะคะ ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ต แล้วก็ตัวสเปคของคอมพิวเตอร์ที่เราลงนะคะ ทีนี้พอได้โปรแกรมออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะทำการติดตั้งค่ะ เมื่อขั้นตอนการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมา แจ้งเตือนเรื่องการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ แล้วก็จะมี สาม ช่องให้เราติ๊กนะคะ ก็จะมี Run Bartender สร้างทางลัด แล้วก็เปิดคู่มือนะคะ ตัวคู่มือเราจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นการติดตั้งที่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ ส่วนไอคอนของตัวโปรแกรมนะคะ ก็จะอยู่ตรงหน้าเดสก์ท็อปเราที่เราสร้างทางลัดไว้นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาตัวฟ้าขาวส้มค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการติดตั้งโปรแกรม Bartender UltraLite สำหรับเครื่องพิมพ์ HPRT HT หนึ่งร้อย แล้วก็ HT สามร้อย นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ